คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถเข้าใหม่กันค่ะนะคะ ช่วงนี้รถเข้าใหม่รัวๆกันเลย ใครที่กำลังมองหารถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่เก๋งกลาง รถครอบครัว รถกระบะนะคะ รอบนี้เข้ามาเยอะมากๆเกือบ ยี่สิบ คันเลยนะตอนนี้ก็กำลังกำลังทยอยเข้ามาค่ะพี่ๆค่ะใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ พาชมรถมือสองคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถเข้าใหม่กันค่ะพี่ๆค่ะเนี่ยรถเข้าใหม่ทยอยกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ ล่าสุดก็ตอนนี้ก็กำลังทยอยลงนะคะ สาขาสองของบริษัทเพชรยนต์กันนะคะ ตอนนี้น้ำหนึ่งก็อยู่ที่โกดังสามค่ะของบริษัทเพชรยนต์ค่ะ ที่นี่ก็อยู่โกดังสามโกดังเก็บรถนะคะ เรามีรถให้เลือกมากถึงห้าร้อยคันด้วยกันนะก็ใครสนใจอยากเข้ามาดูสภาพรถเข้ามาทดลองขับ แล้วก็ในเรื่องของเครดิต อย่าเก็บไว้ในใจนะพี่ๆค่ะสามารถยกหูโทรหาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะเอาล่ะเราไม่ต้องเสียเวลากันมากเนาะเดี๋ยวคลิปนี้พารับชมเดินไล่ทีละคันเอานะตอนนี้อยู่ดีกว่านะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะอัปเดตให้รับชมกันเรื่อยๆนะคะ มาเริ่มจากตัว เอ่อโตโยต้ายาริสกันดีกว่า พี่ๆค่ะน้ำหนึ่งบอกก่อนนะ บางคันอาจจะไม่ได้บอกราคาที่แน่นอนแน่ชัดนะ เนื่องจากเป็นรถเข้าใหม่ค่ะ บางคันก็เข้ามายังที่ไม่มีค่าตัวเลยนะ ยังไม่มีค่าตัวเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มคันแรกกันก่อนค่ะ ตัวนี้จะเป็น โตโยต้ายาริสนะคะ เป็นตัว Yaris Ativ เป็นรถเก๋งซีดานสี่ประตู ตัวนี้เป็นตัวสีสีเทานะคะ เป็นตัวสีเทานี่ค่ะ ให้ดู ไฟด้านหน้า อันนี้คือสภาพรถเข้าใหม่ รถแรกเข้า ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ปรับสภาพ ถ้าใครสนใจอยากเข้ามาดูสภาพรถก็สามารถเข้ามาดูตัวรถเข้ามาดูสภาพรถได้เลย คันนี้นะคะเป็นจังหวัดป้ายชลบุรีใช่ไหม เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพนะอาพาให้ดูรอบๆคันก่อน ตัวนี้เป็น Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Smart ตัวนี้เป็นตัว Smart นี่ให้ดูด้านท้าย เบาะหนังถุงลมนิรภัย เจ็ด ใบได้หน้าจอทัชสกรีนด้วย ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์ แปดพัน แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า โล ไมล์น้อยมาก ไมล์ แปดพัน โลค่ะ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ สีนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน อ่ะ มาดูคันต่อไป มาดูคันต่อไป ไล่เรียงกันเรื่อยๆเลยนะ มาดูรถกระบะกันบ้างค่ะ ตัวนี้ก็เป็นรถเข้าใหม่เช่นเดียวกัน เป็นกระบะสี่ประตูนะคะ ตัวนี้เป็นกระบะสี่ประตู ป้ายทะเบียนกรุงเทพเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็น Prerunner ค่ะ กระบะยกสูงสี่ประตู สองจุดสี่ E plus E plus จะได้ตรงไหน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ อ่า นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ถ้าเป็นตัว E ธรรมดาจะได้เป็นไฟหน้าเป็นแบบไฟ อ่า multi-reflector ธรรมดา โปรเจคเตอร์เวลาการเดินแสงของตัวไฟหน้ารถเขาจะเดินแสงเป็นระเบียบมากกว่านะคะ ก็ไม่ต่างกันค่ะพี่ๆค่ะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า กระบะยกสูง สี่ ประตูนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ ออโต้ปี สองพันยี่สิบ อันนี้ให้ดูสภาพรถนะ พี่ๆจะได้เห็นว่ารถแรกเข้าหรือรถเข้าใหม่แต่ละคันเนี่ย สภาพเป็นแบบไหนนะคะ นี่ อ่ะ คันนี้ค่าตัวเป็นปี สองพันยี่สิบ นะ เป็น Toyota Hilux Revo Prerunner สี่ ประตู สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ หกหมื่นเก้าพัน โล คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ มาดูต่อไปกันบ้างค่ะ ตัวนี้มาพร้อม Carry Boy เลย นี่คือรถสภาพแรกเข้าไหมอ่ะ อันนี้คือรถเตรียมปล่อย ไม่เอา มาดูรถต่อไปดีกว่า พี่ๆค่ะ นี่ทั้งแถบอ่ะมาดู Toyota Camry กันบ้าง ตัวนี้เป็นตัวถ้าโลโก้เป็นสีฟ้า ถ้าโลโก้เป็นสีฟ้านะคะ คันนี้แสดงว่าเป็นตัว Camry Hybrid เป็นตัว Hybrid ค่ะ พี่ๆค่ะ น้ำหนึ่งให้ดูด้านหน้า กระจังหน้า ฝากระโปรง อาจจะมีขี้ฝุ่นหน่อยนะคะ เพราะว่ายังเป็นรถเข้าใหม่อยู่ รถเข้าใหม่รอการปรับสภาพน้ำหนึ่งรีบมาอัปเดตให้ทุกๆท่านได้รับชมกันก่อน ตัวนี้เป็น สองจุดห้า Hybrid สีดำ สักครู่นี้น้ำหนึ่งเพิ่งรีวิว สองจุดห้า Hybrid สีบรอนซ์เงินไป ตัวนี้ Hybrid สีดำค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน โล คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวพาดูสภาพรถรอบๆคัน รถแรกเข้าสภาพเดิมสวย น้ำหนึ่งบอกเลยว่ารถทุกคันที่น้ำหนึ่งรีวิวเข้ามาเนี่ย เป็นรถคัดเกรดสภาพดีสภาพสวยทั้งนั้นเลยนะคะ เอามาดูคันต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Honda นะคะ อ่า เป็นตัว ซี เอช อาร์ นะคะ อ่ะ มาดูไม่ใช่ Honda สิขอประทานอภัย Toyota นะคะ ตัวนี้เป็น Toyota ซี เอช อาร์ อ่ะ มาดู Toyota ซี เอช อาร์ กันตัวนี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ ก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆเนาะ เอ่อ คันนี้นะคะ ป้ายเป็นมหาสารคามใช่ไหม เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพค่ะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัว High อ่า ตัวนี้เป็นตัว High ออกห้างป้ายแดงก็น่าจะล้านกว่าบาท ล้านสามหรือเปล่า ตัวนี้ล้านสาม น่าจะ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะ ตัวนี้นะคะ เป็นเบาะหนังถุงลมนิรภัย เจ็ด ใบ ได้หน้าจอทัชสกรีน ก็คือทั้ง Camry นะคะ แล้วก็ตัว ซี เอช อาร์ จะได้เป็นตัว Hybrid แต่ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า ไมล์แสนสอง อ่ะ คันนี้ค่าตัวยังไม่มา ราคายังไม่มาค่ะ ราคายังไม่มา มาดูคันต่อไปกันบ้าง ตัวนี้จะเป็นตัว Honda พี่ๆขา Honda ตัวนี้นะ จะเป็น Honda เป็นตัว crossover เหมือนกันนะคะ เป็นรถ crossover มา Honda ตัวนี้ ใจเย็นๆนะคะพี่น้องค่ะ กำลังหาข้อมูลรถเข้าใหม่อยู่ อ่าฮะ เป็น Honda ค้างแล้ว ตัวนี้ค่าตัวน่าจะยังไม่มา ตัวนี้ค่าตัวน่าจะยังไม่มา คันนี้เป็นรถ crossover เหมือนกัน ใครสนใจคันนี้เนี่ยให้ดูรอบๆคัน จะเป็นแนวแบบรถครอบครัวนะคะอ่าเป็นตัว ซี อาร์ วี เป็นตัว ซี อาร์ วี อ่ะเดี๋ยวหนึ่งดูก่อน ป้ายนครศรีธรรมราช อ่ะ ตัวนี้จะเป็น สองจุดสี่ เอส ขับสอง สองจุดสี่ เอส ขับสอง ตัวนี้นะคะ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ แปดหมื่นห้าพัน โล อ่ะ ราคาก็ยังไม่มา ตัวนี้ค่าตัวยังไม่มา มาดูคันต่อไปกันค่ะ Toyota Yaris กันบ้าง ใครที่แบบว่าเป็นสาวก Yaris อยากได้รถเก๋งเล็กนะคะ อ่า ขับขี่ในเมืองขับออกต่างจังหวัดก็ขับออกได้ค่ะ เครื่องพันสอง ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันเลย นี่น้ำหนึ่งให้ดูสภาพรถที่เข้ามาใหม่ อันนี้ใหม่ สองหมื่นสองพัน โล ปียี่สิบเอ็ด ไมล์ สองหมื่นสองพัน โล ปียี่สิบเอ็ด เป็นตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ต ดูสปอร์ตมากๆ ได้ชุดแต่งรอบคันนะคะ ได้ อ่า สเกิร์ต สปอยเลอร์นะคะ ตัวนี้ หนึ่งจุดสอง สปอร์ต ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ไมล์ สองหมื่นสองพัน โล ราคายังไม่มานะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งแจ้งอีกทีนึง คันไหนที่เป็นป้ายทะเบียนที่พี่ๆเห็นนะคะ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพนะคะ อ่ะ มาดูคันต่อไปค่ะ รถแรกเข้า สภาพนางฟ้าเลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ ถ้าใครที่แบบว่านำรถที่น้ำหนึ่งรีวิวออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนะพี่ๆคะนำหลักฐานเข้ามาได้เลยที่นี่ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนและถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามาดูไม่ต้องเสียใจไปนะ สามารถแอดไลน์หาน้ำหนึ่งได้ค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งส่งรูปด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา ส่งรูปวิดีโอหรือว่าอยากเอ่อ ไลน์คอล
เข้ามาใหม่หนึ่งคันฮะคันนี้เป็นหนึ่งจุดเก้าตัว
วิดีโอคอลได้เลยนะคะ อ่ะ
Eonic Navi นะฮะได้เป็นปี
เดี๋ยวให้ดูนะคะตัวนี้
สองพันสิบเก้า นะครับผมฟรีดาวน์ประมาณ
เป็นสิบเก้าจุดยี่สิบ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Navi Dionic ขับสองนะคะ
สนใจคันนี้ฮะ
คันนี้ไมล์สี่หมื่น
สนใจโทรครับผม
สี่หมื่นแปดพัน โล เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน อ่ะ มาดูคันต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็น Toyota
โตโยต้า
อันติส เป็นตัวอันติสนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งดูให้ บางคันอย่างที่แจ้งไปตั้งแต่แรกนะ บางคันถ้ายังไม่มีราคานะ พี่ๆค่ะ น้ำหนึ่งต้องขอประทานอภัยด้วยนะ แคปหน้าจอคันนั้นมาแล้วก็ทักหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ ตามเบอร์ด้านล่าง ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม เดี๋ยวน้ำหนึ่ง อ่ะ ดูให้อีกทีหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี เป็นตัว G โฉมหน้า New โฉมหน้าปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โล คันนี้ค่าตัวก็ยังไม่มา แต่ว่าสภาพรถแต่ละคัน รถแรกเข้า ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ แต่อาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กน้อยค่ะ พี่ๆค่ะ เป็นเสน่ห์ของรถมือสอง เสน่ห์ของแต่ละคันจะไม่เหมือนกัน ใครสนใจคันไหนนะคะ ก็แคปหน้าจอทักหาน้ำหนึ่งได้เลย อ่ะ อันนี้หายไปคันนึงแล้ว บางคันเขาก็จะเอาไปเก็บงาน ก็คือเขาก็จะทยอยมาจอดที่นี่ แล้วก็ก็จะมีทางช่างเนาะ ก็ขยับขับไปทีละคันสองคันเพื่อที่จะไปล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างทำความสะอาดก่อน แล้วก็ให้ทางเซลล์นะคะ แต่ละคนก็เอามารีวิวรถแรกเข้านะคะ ก็บางคันก็ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลย บางคันก็ล้างแต่ว่ายังไม่ได้เก็บงานนะคะ เขาก็จะเก็บงานก็คือบางคันไหนที่มีแบบสะเก็ดหินบ้าง หรือมีร่องรอยบ้างเล็กน้อยก็จะไปเก็บงานปรับสภาพให้นะคะ แต่ละคัน คันนี้อีกหนึ่งคันค่ะ เป็นปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์ แปดหมื่นหกพัน โล รอบนี้ไมล์น้อยมาก ค่าตัวก็ยังไม่มา เป็นบางคันค่ะ บางคันเข้ามาแล้วก็จะมีค่าตัว มีราคามาให้ คันนี้รู้สึกว่าขี้นกเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดเก็บงานให้ค่ะ นี่ค่ะ รถแต่ละคันอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งนะ ก็จะมีร่องรอยบ้างเป็นธรรมดา เป็นเสน่ห์ของรถมือสอง แต่ละคันมีไม่เหมือนกันนะคะ มาดูรถกระบะยกสูง สี่ ประตูกันบ้างค่ะ คันนี้เป็นเกียร์อะไร เดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตส่องดูภายในสักนิดหนึ่ง เกียร์ออโต้ ใครที่แบบว่าถามหาเกียร์ออโต้นะคะ ช่วงนี้รถกระบะยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้ก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆเลย คันนี้เป็นปี เป็น Prerunner สี่ ประตู สองจุดสี่ E plus เป็นตัว E plus ค่ะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ เพิ่มเข้ามา ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ มาพร้อมกับ Carry Boy ส่วนใหญ่แล้วนะ ก็จะเป็นรถปลดระวังจากหน่วยงานค่ะ พี่ๆค่ะ อ่ะ นี่ช่างเขาก็อาจกำลังจะมาดูเช็ครถแต่ละคันค่ะ ว่าบางคันคันไหนควรเก็บตรงไหนบ้างค่ะ เราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ด่านแรกก็คือเจ้าหน้าที่จัดซื้อตาเหี่ยวค่ะ คอยดูแลคอยคัดเกรดคอยดูสภาพรถค่ะ แล้วก็มาที่สองค่ะ เขาจะมีการ เอ่อ เจ้าหน้าที่ คิว ซี ด่านแรกก่อนนะคะ คิว ซี ด่านแรกก่อน คิว ซี สภาพรถนะคะ แล้วก็ อ่า ส่งไปล้างทำความสะอาดนะคะ ทางเซลล์เขาก็จะเก็บมาทีละคันเพื่อที่จะนำมารีวิวก็ต้องขออนุญาตช่างก่อนนะคะพี่ๆ ตัวนี้เป็นปี สองพัน เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี เป็นโฉม Minor Change ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ หกหมื่นสองพัน โล คันนี้ค่าตัวก็ยังไม่มา เนี่ยค่ะ ช่างเขาก็จะดูเก็บทีละนิดทีละน้อยนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าน้ำหนึ่งอาจจะมีการรีวิวรถแรกเข้าเข้ามาเนาะ เดี๋ยวจะพาดูขั้นตอนว่ารถเข้ามาแล้ว ไปตรงไหนกันบ้าง เก็บงานตรงไหนกันบ้าง อันนี้คือรีวิวแบบจริงใจเลย ให้พี่ๆได้ดูว่ารถสภาพแรกเข้าที่แบบยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ทำอะไร บาง บางคันก็ยังเห็นแบบว่ามีสีเขียน หน้ากระจกอยู่เห็นไหมเดี๋ยวเขาก็ล้างทำความสะอาดค่ะนะคะสนใจคันไหนบ้างคะพี่ๆค่ะมีคันไหนที่อยู่ในใจบ้างไหมนะคะถ้าล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็สภาพสวยเนี่ยค่ะรถเข้าใหม่รถแรกเข้าเห็นไหม อันนี้คือรีวิวแบบจริงใจจริงๆถ้าใครแบบว่าอยากเข้ามาดูสภาพรถเข้าใหม่นะคะก็เข้ามาดูได้เลยณตอนนี้นะ เข้ามาดูได้เลยแต่ว่าถ้าใครแบบว่าโอ๊ยพี่อยากเห็นรถที่แบบปรับสภาพแล้วอยากดูรถสวยๆเลยพร้อมใช้งานได้ค่ะส่วนใหญ่พี่ผู้หญิงจะดูรถที่แบบสภาพแล้วนานๆทีนะคะจะมีรถจะมีพี่ผู้หญิงที่แบบขอดูรถได้เข้าบางท่านถ้าเป็นพี่ผู้ชายนี่เขาอยากเห็นอยู่แล้วสภาพรถที่แบบว่าเข้ามาใหม่เพราะว่าจะได้รู้เนาะว่าจุดตรงไหนเก็บบ้างตรงไหนทำบ้างอ่ะอันนี้น้ำหนึ่งเข้าใจนะคะก็ถ้าใครสนใจอยากเข้ามาดูสภาพรถค่ะพี่ๆค่ะเข้ามามาดูได้เลยเครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็มสามารถที่จะดันฟรีดาวได้คลิปนี้น้ำหนึ่งก็พารับชมคร่าวๆเนาะนะคะช่องพาชมรถมือสองค่ะพี่ๆค่ะก่อนจากกันนะถ้าใครอยากดูรถกระบะเต็มๆเดี๋ยวสองเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวหนึ่งอาจจะไปรีวิวช่องกระบะก็ search ได้เลยน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรดหรือว่าน้ำหนึ่งรถมือสองคัดเกรดน้ำหนึ่งพาชมรถมือสองคัดเกรดนะคะพี่ๆค่ะน้ำหนึ่งรถตู้มือสองคัดเกรดมีเยอะมากๆสนใจยังไงนะคะสามารถติดต่อหรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้โทรหาน้ำหนึ่งได้ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สามค่ะเอาล่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ